ครับวันนี้จะมาลองตีบอสโอการ์เฮมนะ เดี๋ยวลอง ลองดูว่าแทง ได้ damage เท่าไหร่ สัตว์เลี้ยงเดี๋ยวอนุญาตนะครับ สัตว์เลี้ยงก่อน <coughs> มาแล้วออกมาแล้ว จริงๆบอสเรากดใบไฟก็ได้นะไม่จำเป็นต้องเป็นใบชนแก้วนะ เดี๋ยวผมกดใบไฟให้ดูแล้วกัน รู้สึกว่าบอสมันจะเป็น undead เราใช้ธาตุไฟก็โอเคแล้ว ก็ได้ damage ค่อนข้างเยอะแล้วนะ มาแล้วจ้าบอสมาแล้วจ้า มาดู damage นะครับ นี่นะครับของ status ให้ดู มาบอสมาจ้ามาจ้า ครับก็จะอยู่ประมาณแปดหมื่นนะเก้าหมื่น นี่ผมใส่เป็นเสื้อธาตุไฟนะ ใส่เป็นเข็มเข็มวิท ครับ ตีตีไป โอเคตายแล้ว ก็จะประมาณนี้นะลองมาตี บอสโอกันเฮมให้ดู นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับบ๊ายบาย